สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยวชมสวนทุเรียน ในยามเช้านะครับ บรรยากาศก็ มีหมอกครับ ยามเช้า บรรยากาศดีมากครับ หลังจากที่ ดอกทุเรียน เริ่มบานได้3 สัปดาห์นะครับ3 สัปดาห์กว่าๆ เกือบเดือนแล้วครับ พามาดู นี่ครับหลังจากที่มัน เริ่มบานได้ประมาณ เกือบเดือนครับ3 สัปดาห์มันก็จะเป็น เริ่มจะเป็นลูกอย่างนี้นะครับ ส่วนในพวกนี้ร่วงครับมันก็ร่วงปกตินะครับ ก็มี ก็ที่มันร่วงเยอะๆก็ สาเหตุมัน ดอกมันก็กำลังจะบาน มันมีฝนนะครับฝนมันเยอะ ฝนมันตก ช่วงนั้นตก 2-3 วันรวด 3-4 วันเนี่ยนะครับ ตกรวดเลยมันก็เลยทำให้ สลัด ดอกเยอะนะครับ ช่วงดอกกำลังบาน แต่ช่วงไหนที่ดอกทุเรียน บานหลังจากฝนตกหรือว่า บานก่อนสัก เกือบอาทิตย์นะครับ มันก็จะ อยู่รอดได้ครับ นี่ครับไอ้พวกลูกโตๆนี่ก็ บานก่อนครับ บานก่อนรุ่นนี้ครับ นี่บานทีหลังครับ นี่จะบานหลังจากรุ่นใหญ่กว่านี้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆได้นะครับ บรรยากาศในยามเช้าก็ สดชื่นมากครับ หมอกครับ หมอกลงเยอะ อันนี้เริ่มจางครับ <coughs> ถ้าเช้านี้หน่อยก็ จะลงเยอะมากนี่ครับ เดี๋ยวจะต่อแล้วครับ มันร่วง มีติดอยู่ลูกนึงครับ กิ่งนี้ อันนี้ก็เป็นช่วงบานที่หลังครับ อันนี้ก็เริ่ม ลูก เริ่มโตมากนะครับ ก็ฝนก็ไม่ตกมาประมาณ อาทิตย์ กว่าๆนะครับ แต่ตรงนี้ดีเปียก ลูกก็ อันนี้ ลูกใหญ่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันให้น้ำนะครับ ว่าหน้าดินแห้ง นี่ครับ อันนี้คือร่วงหมดแล้วครับ เป็นช่วงที่บานช่วงที่ว่าฝนตกครับ ตกมาบานแล้วก็ ร่วง สลัด อันนี้มันก็ต้องสลัดเป็นธรรมดาครับเพราะว่า มันออกมาเยอะครับ มันก็จะเก็บไว้หรือว่าเลี้ยงได้เท่าที่มันเลี้ยงนะครับ ให้เหมาะสมกับต้นของมันนะครับ วิธีการแต่งนะครับ การแต่งลูกทุเรียนเนี่ยก็ให้เราเลือกดูครับ เนี่ยไอ้ลูกอย่างเงี้ย ขี้เหร่มันไม่กลมครับ อันนี้คือลูกที่กลมเรียวนะครับเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยไอ้รองเท้าบูทครับเรียกรองเท้าบูทครับเนี่ย ไอ้เงี้ย ให้แต่งออกแล้วเด็ดทิ้งได้เลยครับ นี่ครับ เป็นลูกไม่สวยครับ มันแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ราคาครับ อย่างทุเรียน เขาจะมีคัดเกรดนะครับ ถ้าลูกสวยสุดนี่สมมติโลละ100ไออย่างเงี้ย ถ้าโตขึ้นมามันขี้เหร่ครับ โลละอาจจะ10 กว่าบาทอย่างเงี้ยครับ มันต่างกันครับ จะมีไอ เกรดสวยมีจัมโบ้ อันนี้สลัดนะครับเนี่ย มันสลัดออก ทิ้ง ก็จะมีหลายเกรดนะครับ มี เกรดสวย มีเกรดตกไซส์คือลูกเล็กครับ ก็มีเกรดจัมโบ้ ไอ้พวกลูกขี้เหร่นี่ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เนี่ยไอ้อย่างเงี้ย เอาออกเลยนะครับ จะเหลือไว้ ให้คัด เนี่ยครับ รองเท้าบูท ลูกที่ขี้เหร่ครับ ไอ้นี้ก็เก็บไว้ นี่จะหลุดแล้วออกครับ ก็พามาชมบรรยากาศยามเช้ามันจะ ก็แบบสดชื่นมากครับ สวยงามมาก ดีใจครับที่ได้ใช้ชีวิตตาม ป่าเขาอย่างนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ อยู่สบายครับ ไม่ต้อง ไป เร่งร้อนแข่งขันหรือว่า รีบร้อน เข้าทำงานรับจ้างนะครับ นี่สวนเราเองทำเอง ทำตอนไหนก็ได้มาตอนไหนก็ได้ครับ หรือขี้เกียจ ก็มานอนเล่นได้นะ ก็จะมีกระท่อม <coughs> เป็นงานของเรา ทำ ไปเรื่อยๆครับ อยู่กับป่าเขาธรรมชาติ สุขใจครับ นี่ครับ หมอกก็ยังเยอะอยู่ครับ นี่ก็เป็นช่วง 7 โมงกว่าจะ 8 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ยังหมอกก็ยังเยอะเลยครับ นี่ครับดอก ลูกทุเรียนครับ นี่ก็รอยแต่ง ทิ้งไปเยอะนะครับ มองขึ้นไปบนนี้ ลูกเยอะนะครับ เห็นลูกเล็กเนี่ยมันดูน้อยนะครับ แต่พอ มันโตขึ้นมามันจะดูเยอะมากครับเต็มต้นเลยครับ อันนี้ต้นนี้ก็ ประมาณ 5 ปีได้นะครับ 4 ปี 5 ปี แต่มีลูกแล้ว ปีแล้วก็มีลูกครับ แต่ไม่เยอะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะออกดอกเยอะครับ ออกดอกเยอะก็สลัดเยอะครับ เดี๋ยวจะ สั่งต่อครับ เพราะว่ามันมาโดนหน้า มันมาบานช่วงฝนตกนะครับ ฝนตกได้ 3-4 วัน ช่วงนั้นร่วงเยอะครับ นี่ก็มีปลูกส้มนะครับ ปลูกส้มเอาไว้กินครับ ปลูกอยู่ 4-5 ต้นครับ ก็หลังจากที่มันบานก็ใช้เวลาที่จะเป็นลูกขนาดนี้ได้ก็ใช้เวลาอยู่ 2-3 อาทิตย์ได้นะครับ ไอ้เนี่ยช่วงที่มันดอกบานนี่ก็ผ่านมาแล้วก็ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ จะเป็นลูกนี้นะครับ แล้วก็นู่นแล้วครับ คราวนี้ก็ กว่าจะเป็นลูกโตกว่าจะแก่ได้ก็อีกประมาณ 3 เดือนครับ 3 เดือนกว่ามันก็จะได้ผลผลิตครับ ตัดผลผลิตได้ อันนี้หมอกยังลอยพุ่งอยู่นะครับ มองไม่เห็นเขาลูกนั้นแล้วมองเห็นจางๆครับ ว่าหมอกเยอะครับ ต้นทุเรียนนี่ก็มีหลายรุ่นนะ เพราะว่ามันตายตายเรื่อยครับ ทุเรียนมันเป็นพืชที่ไม่ค่อยทนนะครับ เป็นพืชไม้เนื้ออ่อนนี่ตายง่ายครับ ดูแลรักษาไม่ดีก็ตาย อยู่ดีๆก็ตายก็มีครับ อันนี้โอ้โหลูกดกมากครับ ไม่รู้จะแต่งไงดี <laughs> อันนี้ก็ถ้าทางจะติดเยอะครับ ต้องแต่งเนี่ยไอ้รุ่นนี้ที่ว่ามันโดนฝนครับ บานตอนฝนตก มันก็จะสลัดทิ้งเรื่อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า ที่ พามาดูสวน ยามเช้าๆนะครับ มาดูบรรยากาศ มาดูหมอก ของ ยามเช้า กันนะครับ ก็ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ